สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูวิภาวดีเจ๊พ่วงนะคะ ครูอ๋อยของพวกเรานั่นเองค่ะ ปิดเทอมแล้วนะคะ ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่คะเด็กๆ อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนความรู้ แล้วก็ทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะเด็กๆ การบ้านส่งคุณครูเปิดเทอมนะคะเด็กๆ ในช่วงนี้ถ้าหนูไปเที่ยวที่ไหนไปเล่นกับเพื่อนๆ หรือไปตลาดกับคุณพ่อคุณแม่ อย่าลืมพกหน้ากากอนามัยนะคะ สวมใส่ทุกครั้งนะคะ ใส่ให้เคยชินค่ะเด็กๆ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆค่ะ บางที่มันไม่มีน้ำให้เราล้างใช่ไหมคะลูก เราก็พกสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะนักเรียน นี่ ฉีดเลยฆ่าเชื้อโรคทำความสะอาด ก็จะทำให้เราปลอดภัยแล้วก็ห่างจากโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็ไม่เป็นโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะเด็กๆ แล้วช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลย เด็กๆชอบชวนกันไปเล่นน้ำจริงไหมคะ ถ้าหนูชอบไปเล่นน้ำหนูไปเล่นได้ค่ะเด็กๆ แต่เราจะต้องมีสตินะคะ อย่าไปเล่นน้ำเพียงลำพังเด็ดขาดนะลูกนะ ห้ามไปเล่นน้ำกันเอง ห้ามไปเล่นน้ำเพียงลำพัง ในจังหวัดตากของเราอ่ะจะมีแหล่งน้ำมีน้ำตก มีอ่างน้ำมีสระน้ำมีคลองน้ำเยอะแยะเลย แล้วก็ชอบชวนกันไปเล่นน้ำ ไปสี่ห้าคนเราไปจับปลากันไหม เราไปเล่นน้ำกันไหม ชวนกันสนุกสนานเลยนะคะ อย่านะคะ อย่านึกถึงคำนี้เลยคำว่าอย่า ห้ามเด็ดขาดเลยค่ะนักเรียน เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา อย่าไปเล่นน้ำเพียงลำพัง อย่าไปเล่นน้ำกันเอง ถึงแม้ว่าเราจะว่ายน้ำได้อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะนักเรียน ถ้ามีคนนึงตกน้ำเราก็จะตกใจรีบกระโดดลงไปช่วยเพื่อน โดยขาดสติขาดความยั้งคิด สิ่งที่ตามมาคือจมน้ำเสียชีวิตทั้งหมดนะคะ อันตรายมากเลยค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นหนูห้ามไปเล่นน้ำเพียงลำพัง ห้ามไปเล่นน้ำกันเองโดยเด็ดขาด ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ไปด้วย ห้ามไปเล่นน้ำโดยลำพัง จำให้ดีๆนะคะเพราะว่าอันตรายมากๆเลยค่ะในช่วงปิดเทอมนี้นะคะ หรือถ้าเราผ่านไปเราไปเจอเพื่อนที่ตกน้ำ เราห้ามกระโดดลงไปช่วยเด็ดขาด ห้ามนะคะ ห้ามกระโดดลงไปช่วยเพื่อนเด็ดขาด เราทำได้คือตะโกนดังๆให้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือเรานะคะ ตะโกนเสียงดังๆเลย แล้วในระหว่างที่ผู้ใหญ่มาช้าเราเจอสิ่งที่อยู่รอบข้างเราให้โยนลงไปในน้ำ เช่น แกลลอนน้ำ ห่วงยางหรือเชือก โยนไปก่อนค่ะนักเรียน เมื่อผู้ใหญ่มาช่วยพวกเราได้ด้วยความรักความห่วงใยจากคุณครูโรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วงทุกคนนะคะ ขอให้เด็กๆมีความสุขและปลอดภัยในช่วงปิดเทอมนี้นะคะ แล้วพบกันค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย